อาหารวันนี้นะคะสำหรับฝรั่ง2พ่อลูกหมูสับปรุงเครื่องห่อด้วยแฮมเนาะ แฮม1ห่อนะคะ กระดอกต้มสุก ให้เปื่อยทำซอสครีม มันฝรั่งบดพี่น้องคะชิ้นเล็กๆนี่เปื่อยแล้วนะคะเตรียมพร้อม ก็มาเริ่มมันบดกันเลยนะคะนมใส่เลยเนาะกะเอาจ้า เนยใส่ไปเลยนะคะเดี๋ยวเกลือไว้ปรุงทีหลัง นม กับเนยก่อน พี่น้องคะ กด นมอีกนิด แล้วแต่ชอบบ้านใครบ้านมันนะคะความเละเนาะความเหลว นี่ก็เตรียมกระทะไว้ทอดหมูนะคะเดี๋ยวเอามาลงเนาะ เกลือ มุสกาดนะคะ ตามใจชอบเลยพี่น้องคะ เนยเริ่มอ่อนแล้วเสร็จแล้วจะทำซอสครีมอีกนะเนี่ย พริกไทย ตามชอบ นะคะอ่ะมาทางนี้ก่อน ใช้มือเลย วางเลยค่ะ อุ๊ย เบคอนเค็มๆ กดให้แบนๆนะคะจะได้สุกง่ายๆ ถือว่าหมูเยอะอยู่ นี่เลยจ้าพี่น้องค่ะ นี่เราก็มาปรุงต่อ อันนี้ทำซอสครีม ใส่ผักนะคะพี่น้องค่ะ เปลี่ยนกระทะ เฮ้ย นะคะ มันสุกแล้วหมูสุกพอดี ซอสครีมผัก นะอุ้ย ปั่นให้ข้น ปรุงรสเกลือ พริกไทย pepper มุสกัดเหมือนกันนะคะ ปั่นให้เหนียวเลย นี่ก็เกลือ พริกไทย หมูสุกแล้ว มุสกัด หอมหอม เข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะใส่ชีสลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ใส่กะหล่ำดอกลงไปเลยอุ้ย ฮะใส่ชีสลงไปเลยจ้า เราไม่อบเราไม่ได้อบแต่เราใส่แบบนี้นะคะ นี่ ว้าว ฝรั่งบ้านนี้ชอบ หมูก็เริ่มเหลืองแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า พี่น้องคะ ผัก ว้ายร้อนๆชิมกัน ชีสเข้าปาก เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟอาหารฝรั่งมันบด กะหล่ำดอก ซอสชีส <laughs> ครีม หมูสับทรงเครื่องห่อแฮม นะฮะ ไปจัดจานกันจ้าจ้า จัดจานจัดจานให้คุณฝรั่ง ก่อนนะคะ พ่อลูก อันนี้ของคุณพ่อนะคะ เฮ้ยยังยืดยืด ชีสแบบ <coughs> อยากจะชิมคันคอ บอเป็นแนวนะสำหรับยายนะคะ ยายมันต้องแจ่วปลาร้า จางสีคือ เนาะ เอาไปเลยแบบจุกๆเนาะ เอาไปเลยแบบจุกๆไม่พอมาเติมได้ ไปค่ะพี่น้องขาอาหารฝรั่งวันนี้ พร้อมเสิร์ฟจ้าเรียบร้อย